มานี่แพนด้าแพนด้า <laughs> ระวังเขียดลายขาบคอเด้อระวังเขียดลาย ระวังเขียดลาย อันอันเดอันเดแพนด้าพี่แพนด้าเอ้ยเอ้ยเอ้ย แพนด้าเอาพี่เร็วแพนด้าอันนี้มานี่ด้าด้าอันนี้พี่พี่ มันหวงพอแม่บ่ให้เขาเขามาไก่พอแม่มันเต้อยากหยอกเขาเฮ็ดไปเถอะละแต่งความไปเบิ่น่ะ มีแมวเปลี่ยนหรือยังจ้ามีแมวเปลี่ยนหรือยังจ้าแพนด้าพี่เร็วเมื่อไรเมื่อไร ไปคู่เขาจังเสียล่อหยอกเขาแล้วก็เรียนอะไรกัน เนาะด่าเนาะ เนาะ แล้วกวนตีนอีแล้วบินกัน ด่าพี่ด่าพี่ อันนี้ ก็หาโอ้ยป้าป้าโอ้ย เยี่ยมากัดขาเมียไหมล่ะ มันย่านบอกแพนด้ามาหาเมียมันเนาะแพนด้าเนาะเอ้า แม่แม่ไปหาแพนด้าก่อน มาหาแพนด้าเร็ว อย่ามาหาแพนด้าเร็วอีหนู หนูมา เร็ว มา อีหนูมาหาแพนด้าเร็ว คัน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 หมัดคันหมัด ว่าด่าโอ้ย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 พังตัวพังตัวมา อันนี้ มาหาเร็วโอ้ยพังตัวพังตัวเวิงเวิงเวิงเขาเฮ็ดพังตัว เพื่อนละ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  เขาไปแล้วคุณ ไปหยอกไอ้แข็งแล้ว อีหล่าพังตัวบ่ฮะ อีหล่าพังตัว เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเขาพังตัวเด้เพื่อน โอ้ยได้เห็นเขาเด้เพื่อน โอ้ยได้เห็นมันเลยมันพังตัวเด้แล้วบินมันแนบเนียน <laughs> นี่แหละกิจวัตรประจำวันที่ละหากวนหมา มันก็กล้าเล่นอยู่แค่นี้เล่นบักแพนด้าบักแดงกับอีแข็ง พอเล่นน้ำกันมาแต่หน่อยตั้งแต่มือเอามามือแรก มีคลิปนะที่ถ่ายลงไปเอามามือแรกวันที่ยี่สิบเมษามันก็เล่นอยู่กับเขาสิละย่างเล่นกับเขา เพื่อนล่ะเพื่อนล่ะแพนด้าก็อยากเล่นด้วยกันดิแพนด้าอยากเล่นพ่อได้ดิเพื่อนน่ะ เพื่อนน่ะอะเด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 ะจ้าเอิ้นด่าไอ้ เอิ้นด่าเนี่ยแพนด้าอยากหยอกนะ เอาแพนด้าเห็นใส่มันดูแพนด้าเออเห็นใส่มันดิเอิ้นด่า เพื่อนน่ะแพนด้าอยากหยอกเพื่อนล่ะ แพนด้ามันก็หยอกเป็นแต่แพนด้าฮะ มันก็เฮ็ดหยอกเป็นเถอะวะ อะเฮ็ดหยอกมันไหมเด้อ เฮ็ดหยอกโรบินดิ กบดีเอ้ยเบิ่งเบิ่งเฉียดลายเฉียดลายเบิ่ง แพนด้าจัดการมันดิการโรบินเร็ว การมัน เฮ้ยไอ้ไอ้จัดการมันเร็วๆแพนด้าจัดการมันเร็ว แพนด้าเร็วโรบินจัดการมันเร็ว เร็ว เร็ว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  โอ้ยบอกบ้าเอ้ยแลนน่ะเสียเร็วเสียหลับไป เว้ยมันบ้ามันบ้ามันบ้ามันขึ้นแล้วบ้าขึ้นแล้วเอ้ยบ้าขึ้นแล้วบ้าขึ้นแล้ว บูมบอกแพนด้าเป็นบ้าแล้วบูมมันดีดไปทั่วแล้วบูม ได้ของดีเด้อ แพนด้าได้ของดี เอามาอีกแล้วว่าสิเศร้าทายมันก็มาอีกเนาะไอ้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  แพนด้าแลไปทางนี้แพนด้าแลไปทางนี้เร็วๆแลมาหาโรบินนี่เร็ว เร็ว แลมาจัดการโรบินเร็วเร็ว ด้าแลมานี่ด้ามานี่เร็ว มา โอ้ยหมอบหมอบหมอบพังตัวแพนด้าแลมานี่ ด้ามานี่เร็ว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  เร็ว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 มานี่นี่ แพนด้ากับพ่อได้แพนด้ากับเฮ็ดหยอกมันได้บุ่ม แพนด้าพ่อได้ เมื่อยแล้วคลิปสี่นาทีแล้วนี่บ่มีหยังมีแต่หมาแมวไหลหยอกกันเงืดไหล ไม่มีสาระอะไรเลย